สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็มาเบิ่งเพิ่นขุดศพผู้เสียชีวิตที่ 3 ปีก่อนพี่น้องว่า เพิ่นเกิดอุบัติเหตุอยู่แถวพุ้นล่ะ บ้านขาว อำเภอเมืองพุ้นล่ะครับ ปีนั้นที่ลงหนังสือพิมพ์ลงข่าวหลายๆ ครับ มาตอนนี้เพิ่นก็ครบรอบ 3 ปีแล้วครับ ญาติพี่น้องเพิ่นก็ทำบุญหาครับ ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นขุดศพขึ้น เอาร่างที่ไร้วิญญาณมาเผาครับ มาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ ว่าคน 3 ปีนี่ มันสิเปื่อยหรือบ่เปื่อยครับ รอเบิ่งไปนำกันพี่น้อง เพราะว่าประเพณีบ้านกับผมนี่ก็ คันตายเสียชีวิตอุบัติเหตุนี่ก็ คือเอามาฝังซะก่อนครับ เพิ่นว่าตายโหงอะนะ มาฝังให้ครบ 3 ปี จั่งค่อยทำบุญได้ครับ ประเพณีบ้านกับผมครับ แต่ว่าทางอื่นเห็นอยู่ทางอื่นก็ว่าเกิดอุบัติเหตุนี่หยังก็อย่า เพิ่นเผาโลดครับ เพราะว่าบ้านผมเขตนี้ คือฝังซะก่อน ให้ครบ 3 ปี ถ้าตายอุบัติเหตุครับ อันนี้คือ อบต. คงคิดเนาะ เพิ่นก็เสียชีวิตโดยทางรถยนต์ครับ อยู่บ้านขาวนาข่าพุ้นล่ะครับ เขตอำเภอเมือง มื้อนี้ก็ครบรอบ 3 ปี ญาติพี่น้องก็มาทำบุญหาครับ ก็เลยมาเบิ่งนำเพิ่นครับ ว่าคน 3 ปีนี่ ศพเอาไว้ 3 ปีนี่ มันสิเปื่อยสิมีกลิ่นมีหยังบ่ครับ เบิ่งไปนำกันพี่น้อง เขาเจ้ากำลังทุบปูนอยู่ครับ เป็นโบกปูนเนาะ เอามาฝังไว้ ถ้า 3 ปีก่อนครับ มื้อนี้เพิ่นก็มาทุบสิเฮ็ดบุญหาแล้ว ผู้ข้าก็มาเลยมาถ่ายภาพเบิ่งเนาะ <laughs> มาเบิ่งว่าคนที่ฝังไว้ 3 ปีนี่
เดี๋ยวเอาขึ้นดินแล้ว แล้วสิบอก
สิเปื่อยสิหยังบ่ สิเหลืออีหยังบ่ ก็บ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งนำเพิ่นเนาะ
แค่สดเด้
กำลังทุบอยู่ครับ เขาเจ้ากำลังทุบปูนอยู่
ไลฟ์สด
จกขุดอยู่
ลงยูทูบพุ้นนี่เลยเนี่ย
โอ้ ไปแต่วัดเตือน
มาเบิ่งไปนำกันพี่น้องว่าสิเป็น
เห็นเจ้าแล้วติ แต่เบิ่งเด้อ ค้นหาแล้วเด้อ
เห็นตุ้งมันอยู่เนี่ย
ไปคู่แนวยูทูบบ่
ลงช่อง
ตุ้งมันยิ้มย่ำๆ อยู่
อย่าไป
3 ปีนี่สิรอเบิ่งครับ ว่าผู้ที่เสียชีวิตสิยังหยังแหน่ สิเปื่อย สิเน่า สิเหม็นบ่นะ เลยอยากเบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาเลขหาเบอร์หม่องใดก็ปิดเบิดเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดบุญนำเพิ่น เป็นมื้อบุญของผู้ที่เสียชีวิตบ้านผมนี่ล่ะ
3 ปีมันได้ก็เลย
เขาเจ้ากำลังทุบสิเอาร่างผู้เสียชีวิตไร้วิญญาณนะครับ ขึ้นมาเบิ่งครับ สิเปื่อยสิหยังบ่จั่งซี้ สิมีกลิ่นบ่ ก็สิรอเบิ่งเนาะ มันก็ทุบยากอยู่แล้วเนาะครับ ของปูนเนาะ ท่อปูนห้าท่อนพุ้นเนาะ <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง สิยาวอยู่สองคลิปพุ้นล่ะ ส่วนสิจบเนาะ สองคลิปสามคลิปพุ้นเด้อพี่น้อง
จักบัดยัง
สิลงให้พี่น้องเบิ่งว่า คนที่ฝังไว้ 3 ปีนี่ สิมีกลิ่นบ่ สิเปื่อยบ่ ซั่นเด้ เลยมาสาเบิ่งนำเพิ่นอยู่นี่ เขาเจ้ากำลังทุบค้อนปอนทุบอยู่
มาแต่คนก็ได้ที่
ใช้เวลาโดนอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าปูนมันก็หนาเติบเนาะ โอ้ บักจกก็มีอันเดียวเนาะ กับค้อนปอน ยืนเบิ่งกันรับทราบอยู่
แม่นบ่ มีเสียงพร้อม มีเสียงพร้อม
มีแหละเนาะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ของใกล้สิเห็น สเตอริโอพุ้นเนาะ
ร่างที่ไร้วิญญาณแล้วครับ อันนี้ก็แล้วเด้อพี่น้อง วันนี้ขวดเรียบร้อยแล้ว บ่เน่าบ่เหม็นดอกครับ แขนขานี่บ่มีหยังครับ เห็นแต่กระดูกครับ เปื่อยเบิด เห็นแต่หัวกะโหลก แข้งขา เสื้อผ้าก็บ่มีครับ เปื่อย 3 ปีนี่ มีแต่ถุงเท้าครับ ถุงเท้าบ่เปื่อย ได้เอาถุงเท้าอ่อนสั้นเอากระดูกออกมาอยู่ครับ ถุงเท้าบ่เปื่อย นี่แหละ ชีวิตคนเฮาเนาะ มันมีเกิดแก่เจ็บตายเนาะพี่น้อง มันก็มีแค่นี้
โอ้ย ในเป๋าเสื้อบ่มีเนาะ
สิร่ำสิรวย สิสวยสิเท่อีหยังมันก็ ผลสุดท้ายก็คือนี่แหละครับ ลุกวาบๆ อยู่นี่ครับ นี่ล่ะ บ้านหลังสุดท้ายครับ ต้องได้เข้าทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหลังสุดท้าย แต่ว่าต้องรอคิว หนีบ่พ้น ชีวิตคน มันก็มีแค่นี้แหละครับ ร่างที่แหลกเหลว ร่างที่ไร้วิญญาณ ก็มาอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง ผลสุดท้าย บ่มีอิหยังชีวิตของคน ไฟมันฮ้อน คือคนใจฮ้อน บางคนก็ใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะ คิดเบิ่งคักๆ แล้ว <laughs> ไฟก็เผาผลาญอิหยังได้เบิด นี่ก็รอเอาให้ไฟไหม้ แล้วก็สิเก็บดูกเนาะพี่น้อง เก็บดูก แต่ว่าเพิ่นทำบุญมื้อนี้ ถ่าเด้ครับ ถ่าให้ไฟไหม้เบิด แล้วก็เอาน้ำมาดับ แล้วก็เก็บกระดูก เก็บกระดูกแล้วก็เวียนตายเวียนเกิด ปั้นหุ่นเวียนตายเวียนเกิด แล้วมีหลวงปู่มา <laughs> สูตรมาหยังเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้อง ผลสุดท้ายชีวิตของคนก็จบแค่นี้พี่น้อง บ่มีหยัง ผลสุดท้าย คือกองไฟเนาะ
สอนสองอย่าง สอนเล่นสาวกับสอนตีมวย เนี่ย แค่นั้นล่ะ เราเลยตายซ้ำ
อัศวินดำแจ้งก็ย้อนเพิ่นนี่แหละ เพิ่นนี่ปราบเบิดนะ
ผักกะเดาบ่ครับ
ก็ถ้าไฟดับพู้นแหล้วครับ แต่ว่าดูกก็สิไหม้เบิดแล้วล่ะ มันไฟแฮงอยู่เนาะ
แต่มีว่ารถสิเหยียบคอพ่อค้าผักกะเดาอยู่
มาตั้งแต่บ่าย 1 มันวัน 4 โมงพุ้นบ่ ถ้าไฟมอด
สะเดาบ่ครับ มาวัน
มันก็จะได้เก็บดูก พี่น้องมันก็รอเต็มป่าอยู่ครับ ป่ามันก็ป่าเป็นฮ่มดีอยู่ บ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้ มันมีฮ่มบังอยู่
ยกเลิกนี่เลย
มื้อน่ะไฟเนาะพี่น้อง เผาผลาญหยังก็ได้เนาะ สุดท้ายก็มาอยู่หม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังคน
มกราคือกันนี่ ตัดไม้ลำนั้น ลำไหน เนี่ย ตัด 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 กีตาร์นี่ล่ะ จัดเลย
มาถ่ายภาพให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ มาเบิ่งคน 3 ปีนี่ บ่มีหยังครับ เปื่อยเบิด บ่มีกินมีหยังเด้อ บ่มีถืกฮอดกิน ผมก็ไปเบิ่งใกล้ๆ นะครับ มีแต่ค้นหาอิหยังเงินบอกเงินบาท ลูกหลานเขาเจ้าค้นหา สิเอาไปเฮ็ดปลอกแขวนคอว่าซั่น ด้านนี้ก็บ่มีหยัง พี่น้องก็เบิ่ง นี่แหละชีวิตของคนมันก็แค่นี้ล่ะเนาะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าจั่งเบิ่ง
เบิ่งพื้นที่แล้วแหม
เบิ่งตอน
เห็นไปเบิ่งพื้นที่อยู่โรงเรียน
ดึงร่างที่ไร้วิญญาณออกมาเนาะ
น้ำบ่อนไหม น้ำบ่อนมันเป็นเรื่องของเขา
สิเปื่อยหรือบ่เปื่อย สิยังอีหยังแน่น่ะ เบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวสิสะพังลงดอก มันพังลงแต่ทางกัน
ไฟกำลังสิ
ลูกเจ้าปู่
นั่นน่ะ เขาเจ้าก็ดึงออกเรื่อย เพราะว่าดูกนี่ต้องไหม้เบิดแล้วล่ะ ผมว่า หาน้ำมามอดบัดนี้ เอาดูกใส่ขวดโหล เอาไปทำบุญมื้ออื่นครับ คลิปนี้มันก็บ่มีหยังหลาย มาเบิ่งว่าคน 3 ปีนี่ เอาฝังไว้นี่ สิเปื่อยหรือบ่เปื่อยก็เห็นแล้วครับ เปื่อยเบิดครับ บ่ยังหยัง เห็นแต่กระดูกครับ บ่มีกลิ่นมีหยัง เหลือแต่ถุงเท้า แค่นั้นบ่เปื่อย คลิปนี้ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ